My God นี่เราปีนขึ้นมา ตรงนู้นก็สวยดีว่ะ มีเขียงนาน้อยด้วย เขียงนาน้อยยังคอยเจ้าอยู่ เฮ้ย นี่อะไรอะ ลงไปไหนอะ
ก็ปฏิบัติ การก็ส่งวงเก่า ใส่หมวกนิรภัย
ตรงไหนอะ
นี่ไงปะไม่ใช่หรอ
ฮะ อ๋อ เข้าปะ
กลัว ยังงงอ่ะ
พอเหอะปะ นี่คือหมู่บ้านอีตอง
หนูมาถึงแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอทำไมหนูตัวนี้มันใหญ่จังวะ
ใหญ่
แล้วเราก็พาแงซาย มาส่งที่เทือกเขาพระศิวะได้แล้ว แต่งานเรายังมีปัญหาอยู่
ไม่จบ
เพราะว่าเรายังหาคุณชายชดไม่เจอ ปัญหาของเราก็คือคุณชายชดกับหนานอินอยู่ไหน น่าจะเป็นหมู่บ้านนั่น ที่คุณชายชดกับหนานอิน โดนขังไว้
ใช่หรือ
ไหนขอดูหน้า
นั่นก็เหมืองหรือเปล่า
ดารินหน่อย ดารินหน้าดำ
นั่นเหมืองอีกหรือเปล่า
ฮะ
นั่นอะไร
น่าจะภูเขาที่โดนทลายไปเนี่ย เขียวจุมเบย ตัวเองเขาขอเข้าไปในเมืองได้ปะ
อยู่ไหน
เนี่ยข้างล่าง
ไม่กลัวหรอ
กลัว แต่ใจถึง
ไปดิ
เปลี่ยนไปปะ
ไม่ไป
เดี๋ยว รพินทร์ไพวันจะพาทุกท่าน เข้าไป ในเหมืองอุโมงค์เก่า ขอบอกว่า แม่งโคตรตื่นเต้นเลย เฮ้ย มาอยู่ตรงปากรูนี่ดิ กลัวเหมือนกันนะเว้ย ว้าว ไม่มืดจังเลยวะ โอ้โห ขอบอกว่ามัน น่ากลัวดีนะ โอ้ไม่เอาดีกว่า
โอ้ย
เฉียว
น่ากลัว ไปลองเดินไปข้างล่างก่อน
แมวแมวเขาขึ้นแล้วเด้งขึ้นไหม แมว แล้วพินไพวันกลัวความมืด กับที่แคบ ด้วยความ กล้าบ้าบิ่นของ ละพินไพวันละพินไพวันขอลง จากเทือกเขาพระศิวะก่อนดีกว่า บายบาย โอ้เย